อนหมอลำอย่างงี้ แม่นค่ะ ก็คือแม่กับพ่อต้องแบกหน้าไปยืมเงินคนอื่นน่ะให้หนูไปเรียน แม่นค่ะ มาเพื่อให้หนูไปเรียนหมอลำ แล้วหลังจากนั้นน่ะ พ่อก็เป็นคนบอกให้หนูว่า อยากลองเปลี่ยนจากหมอลำซิ่งมาขึ้นหมอลำหมู่บ่ อ่า หนูก็เลยว่า โอเค หนูอยากลอง หนูอยากลองเปลี่ยนว่าคุณภาพของหนูมันจะได้เหมือนคนอื่นไหม
ศักยภาพที่มีจะถึงหมอลำหมู่ไหมครับ
แม่นค่ะ เพราะว่าก่อนหนูสิเข้ามาหมอลำหมู่อะ หนูบ่รู้เลยว่าหมอลำหมู่มันเป็นจั่งใด ลำจั่งใด แม่น เพราะว่าหนูไปแต่ลำซิ่ง ขึ้นรถแห่จั่งซี้นะจ้ะ แล้วคือมื้อนั้นพ่อโจเพิ่นได้ไปทำการแสดงอยู่ใกล้ใกล้บ้านหล้า แต่ว่าคือในใจหล้าน่ะ หล้าสิไปสมัครอีกวงหนึ่งแล้ว แต่ว่าพ่อ พ่อเอกเพิ่นบอกว่า
นี่เกือบตัวเนาะเกือบเนาะเกือบเนาะ
คิดดีดีเด้อ
เกือบ เกือบละ
คิดดีดีเด้อ
วงนั้นก็คือวง
สิไปวงอื่นนั่น ลอง ลองวงนี้เบิ่งก่อนบ่ เผื่อไปแล้วเราบ่ดังจั่งซี้ เออ แล้วหนูก็เลยตัดสินใจกับแม่ ก็เลยถามปรึกษานำแม่บอกว่า แม่เราไปบ่หรือว่าเฮ็ดตามพ่อเบิ่งซะก่อน เผื่อมันบ่โอเคเราก็จั่งไปวงอื่นก็ได้ ก็เลย
ผมเลยประกาศรับสมัครทาง Facebook เนาะ
หนูก็เลยเฮ็ดตามที่พ่อเอกเพิ่นแนะนำ
เออ
ว่าพ่อโจเพิ่นสิมาแสดงอยู่บ้านหนองคูน้อย หมู่ห้า หมู่ห้าค่ะ แล้วบัดเทื่อทีนี้ก็เลย แต่แม่เป็นคนแรกเดะที่เห็นพ่อโจอะรับสมัครโค้ชนักร้อง
ครับ
แล้ว
บัดนี้เพิ่นเลยทักมาสมัครทางเฟซกับผม นี่ไงครับโซเชียลไง
แม่น
ทักผ่านมาโซเชียลนะครับบ่ได้ทักมาผ่านไม้ลำปอเด้ครับบ่ได้ขี่มามาบอกว่าโอ้ยเขาจะมาสมัครน้ำเจ้าบ่ได้ขี่เกียนมาเด้ครับ นี่คือโซเชียลนะครับอ่าหลังจากที่ส่งคลิปส่งหยังเอาพ่อขออยากฟังเสียงแน่เออส่งคลิปมาก็โซเชียลนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจรับเด็กคนนี้ เฮ้ยสิบห้าสิบหกปีเฮ้ยเอาคือร้องหมอลำซิ่งเป็นวะโอ้เสียงคือกังวานแต่ว่าเด็กน้อยเกิดเมื่อวานนี่แม่พูดกับตัวเองเฮ้ยสันอยู่วงไงบ่ได้วะสิไปอยู่รถแห่หรอกว่ามันยังเด็กน้อยอยู่เฮ้าพ่อกันเด้อลูกพ่อสิไปล่ำอยู่บ้านน้องคู่อยู่พ่อสิรับหนูบ่ล่ะหนูมือบ่ปกตินะไหนลูกส่งรูปมาหน่อยดิ ไม่เป็นไรลูก ซุ่มตาบอดคนแขะคนอ้วนอยู่นี่พ่อเลี้ยงเอาเบิดลาสนอกกองเอาเหาะอยู่น้ำกันอยู่ในยูโดมสนอก พ่อรับนะลูก ได้ยินข่าวว่าตอนพ่อรับกระโดดออกจากที่นอนเลยครับ ดีใจหลาย นี่คือเป็นการสนทนาผ่านโซเชียล หลังจากนั้นเดินทางหาร้อยหกกิโลเมตรครับ แล้วมาเจอกันหลังเวที แล้วมาเป็นคลิปนี้ครับ ผ่านโซเชียล คนไหนได้ดูคลิปนี้ยกมือครับ ถ้าไม่มีคลิปนี้คุณจะรู้จักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไหมครับ คลิปนี้ใครเป็นคนถ่ายครับ คลิปนี้นั่นก็คือออกจากช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง คลิปนี้พลิกชีวิตอุ๋งอิ๋งครับ โซเชียลพลิกชีวิตครอบครัวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง โซเชียลพลิกชีวิตหนุ่มโจ โซเชียลพลิกชีวิตสาวน้อยเพชรบ้านแพง จากวันนั้นมาถึงวันนี้ ปัจจุบันยอดคนดู สี่ล้านวิวกับคลิปนี้ครับ สำคัญมากกว่ายอดวิว นั่นก็คือการมองเห็น รอยตา รอยน้ำตา ที่โอบอุ้มไปด้วยความหัก ความเมตตา ความสงสารของเด็กเล็ก ของเด็กบ้านนอกคนนี้ครับ ส่งผ่านมาเป็นกำลังใจ ส่งผ่านมาเป็นมาลัย สนับสนุนด้วยการแชร์ เชียร์ ชม แล้วโอนมาลัย จนเห็นไหอีหลามีมือนี้ ครั้งเมื่อก่อนครับ พ่อเอกกับแม่หน่อยครับ นอนอยู่ข้างคอกงัว อุ๋งอิงร้องเพลงตามตลาดนัดครับ ใส่ชุดนักเรียน แต่ทุกวันนี้ครับ มีคำพูดคำพูดหนึ่ง ที่ผมพูดกับพ่อเอกกับแม่หน่อยว่า หลับตาลง ผมเห็นบ้านหลังงามๆ เห็นรถคันใหม่ เห็นเงินเก็บ เห็นอนาคตที่ดี และแล้ววันนี้ก็มาถึงวันนี้ครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง มีบ้านหลังใหม่ มีเงินเก็บ มีกำลังใจ มีการอบอุ้มจากแฟนคลับทั่วโลก ทั่วประเทศครับ ปรบมือให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนเพลง ขอบคุณแฟนๆ ทุกๆกำลังใจที่เห็นให้อีหลากับครอบครัวมาถึงทุกวันนี้ ส่งผลต่อยอดไปถึงองค์กร ทำให้องค์กรเจริญเติบโต เฮ็ดให้องค์กรสาวน้อยเพชรแพงสูงขึ้น มีคนติดตามเพิ่มขึ้นนะครับ มีทุกสิ่งทุกอย่างมันประกอบกันน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าไปด้วยกันหมดนะครับ